โรงเรียนอนุบาลวัดหนองเต่า ตั้งอยู่ หมู่ที่ 5 ตำบลหนองเต่า อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ผู้บริหารคือ นางชนันทิพย์ ทองสุขดี จำนวนบุคลากร ปัจจุบันมี 14 คน แยกเป็น ผู้บริหารโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 7 คน ครูจ้างสอน 2 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน วิทยากรพิเศษ 1 คน ช่างไฟฟ้า 1 คน ลูกจ้างขับรถยนต์ 1 คน มีนักเรียน 163 คน สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การดำเนินงานตามโครงการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ได้ดำเนินการดังนี้ ผู้บริหาร ครูเข้ารับการอบรม รับการชี้แจง แนวทางปฏิบัติกิจกรรม จัดทำโครงสร้างเวลาเรียน ใน 8 กลุ่มสาระ มีจำนวนชั่วโมง 840 ชั่วโมง สาระเพิ่มเติม จำนวน 40 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 120 ชั่วโมง รวม 1,000 ชั่วโมง โดยกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ จัดจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมอยู่ใน 1,000 ชั่วโมงแล้ว วิชาหน้าที่พลเมือง จัดกิจกรรมบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมประจำวัน กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โดยมีการวัดผลประเมินผลตามปกติ ศึกษาข้อมูล ความสามารถ ความถนัดของบุคลากร พิจารณาเรื่องวิทยากร ภูมิปัญญาท้องถิ่น ประชุมคณะครู คัดเลือกกิจกรรมให้ตอบสนองต่อความสนใจ ความถนัด และความต้องการของผู้เรียน นำเสนอขอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมชี้แจงแนวการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เรื่องลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ต่อผู้ปกครองนักเรียนเป็นรายชั้นเรียน ดำเนินการจัดกิจกรรมตามตารางเรียน โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ กิจกรรมลดเวลาเรียน แบ่งการจัดกิจกรรมเป็น 2 ช่วงชั้น ช่วงชั้นที่ 1 คือชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แบ่งนักเรียนเป็น 4 กลุ่ม คละชั้น เรียนเป็นฐานการเรียนรู้ มีจำนวน 4 ฐาน แต่ละฐานเรียน 1 เดือน แต่ละฐานจะตอบสนองการเรียนรู้ทั้ง 4H ฐานที่ 1 เรียนรู้สร้างสรรค์สู่การแก้ปัญหา มีจำนวน 7 กิจกรรม ตอบสนองทั้ง 4H มีกิจกรรมดังนี้ ภาษาพาเพลิน เพลิดเพลินกับเกมนันทนาการ หมากฮอตหรรษา วิทยาศาสตร์แสนสนุก เกมนันทนาการ พับเครื่องบินกระดาษ รูปเรขาคณิตคิดสร้างสรรค์ ฐานที่ 2 สนุกกับงานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ มีกิจกรรมจำนวน 3 กิจกรรม ตอบสนองทั้ง 4H ได้แก่ ศิลปะจากขวด กระปุกออมสิน กระถางอเนกประสงค์ และศิลปะจากกระดาษ ฐานที่ 3 สนุกกับการลงมือทำ มีจำนวน 7 กิจกรรม ตอบสนองทั้ง 4H ได้แก่ การทำไข่เค็ม กล่องดินสอจากไม้ไอติม งานประดิษฐ์จากเศษวัสดุ การปลูกผักสวนครัว ฐานที่ 4 การละเล่นพื้นบ้าน ช่วงชั้นที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แบ่งนักเรียนเป็น 5 กลุ่มคละชั้น เรียน 5 ฐาน เวียนฐานละ 1 เดือน ฐานที่ 1 สนุกคิดวิทยาศาสตร์กับภาษาอังกฤษ มีกิจกรรมจำนวน 4 กิจกรรม ตอบสนองทั้ง 4H ได้แก่ เรียนรู้จากการทดลอง สนุกกับโครงงาน ของเล่นวิทยาศาสตร์ เกมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ฐานที่ 2 การทำเครื่องประดับศิลาภรณ์ มีกิจกรรมจำนวน 2 กิจกรรม ตอบสนองทั้ง 4H ได้แก่ การทำเครื่องประดับศิลาภรณ์ การทำหนังสือเล่มเล็ก ฐานที่ 3 เศษวัสดุสร้างสรรค์ มีจำนวนกิจกรรม 4 กิจกรรม ตอบสนองทั้ง 4H ดังนี้ การทำผ้าเช็ดเท้า การซ่อมงานผ้า การทำดอกไม้ การเย็บกระเป๋า ฐานที่ 4 เรียนรู้สู่งานอาชีพ มี 3 กิจกรรม ตอบสนองทั้ง 4H ได้แก่ การทำผ้าบาติก สินค้าติดดาว คู่เดียวในโลก ฐานที่ 5 คณิตคิดสนุก จำนวน 4 กิจกรรม ตอบสนองทั้ง 4H ได้แก่ กิจกรรมบิงโก บันไดงู ไม้บรรทัดสูตรคูณ แทนแกรม กิจกรรมชมรม แบ่งนักเรียนเป็น2ช่วงชั้น คละนักเรียน เรียนฐานละ1เดือน ช่วงชั้นที่1มี4ชมรม ประกอบด้วย ชมรมศิลปะ การพับสี เป่าสี ระบายสีงานตุ๊กตา พิมพ์ภาพ ชมรมการทำอาหาร ชมรมกีฬาและเกม ชมรมรักสิ่งแวดล้อม ช่วงชั้นที่2 จำนวน5ชมรม ประกอบด้วย ชมรมนาฏศิลป์สร้างสรรค์ ชมรมกีฬาและกิจกรรมเข้าจังหวะ ชมรมอาหารไทย ชมรมคอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ และชมรมรักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ใช้วิธีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตนเองจัด โดยเน้นการประเมินตามสภาพจริง และให้ความสำคัญกับการประเมินการปฏิบัติ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่จัดเป็นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ บังคับตามหลักสูตร เช่นกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ตัดสินผลการประเมินเป็นผ่านและไม่ผ่าน ตามเกณฑ์การประเมินที่หลักสูตรกำหนด สำหรับกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้ สร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยม สร้างเสริมทักษะการทำงาน ประเมินผลความก้าวหน้าตามพัฒนาการของนักเรียนเป็นรายบุคคล และประเมินความพึงพอใจของนักเรียน ผู้เกี่ยวข้อง ระหว่างการดำเนินงาน จัดให้มีการประชุมทบทวนกิจกรรม ปัญหาอุปสรรคที่พบในขณะที่จัดกิจกรรม AAR ทุกวันพฤหัสบดี เพื่อนำแนวทางที่ร่วมกันแก้ไข ไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสัปดาห์ถัดไป ผลที่นักเรียนได้รับจากการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ 1. ด้านคุณธรรม นักเรียนมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือกัน มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความรักสามัคคี 2. นักเรียนฝึกการคิดวิเคราะห์จากการทำงาน การแก้ปัญหาในการทำงาน กล้าแสดงออก ฝึกการทำงานอย่างเป็นระบบ 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้รับการส่งเสริมให้มีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อเล็ก กล้ามเนื้อใหญ่ การใช้สายตา จะเห็นผลมากโดยเฉพาะเด็กที่มีพัฒนาการช้า 4. นักเรียนมีความสุขในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ สิ่งที่โรงเรียนต้องจัดเพิ่มเติมให้กับผู้เรียน จัดกิจกรรมการคิดวิเคราะห์ ต้องฝึกให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างเป็นระบบ และนำความรู้เดิมไปต่อยอดได้ ปัญหาและอุปสรรค ความยากง่ายของกิจกรรมที่ใช้จัดกับนักเรียนที่เรียนคละชั้น ซึ่งผู้สอนต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างผู้เรียน และความรู้พื้นฐานของผู้เรียน เพื่อให้เรียนรู้ไปด้วยกันอย่างมีความสุข จากการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โรงเรียนอนุบาลวัดหนองเต่า ได้รับคำแนะนำจากผู้ตรวจราชการจากสพฐ.จากทีม Smart Trainer ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนเป็นอย่างดี ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ